เอาปรับวงไม้เขียวปรับวงไม้เขียวดีกว่าเดี๋ยวคุณโอลี่เขาไม่ได้กินเรา
โอลี่ โอลี่ได้ยินไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไหนผักบุ้งไปไหนอะ
เราไม่ได้ยินเหรอ
ฮะ
ลุงเขาลืมปรับวงใหม่หรือเปล่า
นั่นสิ
วงไม้สีเขียวอะลุงถ้าจะ
อ๋ออ๋อต้องวงไม้สีเขียว
ใช่ถ้าหลังวงไม้สีแดงจะไม่ได้ยิน
อ๋อคนอื่นจะเป็นนี่นี่ดูดูดูมีดูมือลุง
โอ้โห
เป็นไง
อะไรอ่ะมันมีอะไรงอกออกมาแหลมแหลมงอกออกมาด้วยอะ
เออแม่งดูไม่เป็นวอเลย
เนื้องอกหรือเปล่า
กูจะโชว์ของซะหน่อย
เอ้ยพี่เป็นวูล์ฟเวอรีนเหรอแต่ทำไมมีอันเดียวอะ
<laughs>
ตอนนี้มันกำลังฮิตนะ
เป็นไงล่ะ เฮ้ยดูลายดูลาย
ได้อยู่นะ
ลายข้างซ้าย
เอ้ย
เป็นไงเป็นไง
คุณโอลี่ผีบ้า
อันนี้ถอดจิตมาเหรอมีแมวด้านล่าง
ผู้หายใหญ่บักผู้หายใหญ่
ฮะ
ถอดจิตมา
บักผู้หายใหญ่
ยังไง
วอวอนี่ที่ลุงถือนี่คือวอ
อ๋ออ๋อวอเหรอ
เฮ้ยได้ซื้อวอมาแล้ว
เท่าไหร่อะซื้อมาเท่าไหร่อะ
โอ คุณโอลี่ผู้ให้ใหญ่โอลี่ผู้ให้ใหญ่ลุงลองพูดดิ
24,000
มัน